ออกรถผ่อนเบาๆคันนี้เด้ออ่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบกับน้องดาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าถึงบัวแดงก็แรงใดนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้น้องดาวมาพร้อมกับรถสีส้ม งามบลางามบลาเซลนแม่งามบลา <laughs> นะคะมื้อนี้บอกเลยโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นโดนอีกแล้ว ออกรถ ห้า บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน โอ้ ไผสิอยากได้ เอ๊ะบ่แม่นสิไผสิบ่อยากได้คันนี้นะบอกเลยนะว่าขนหยังก็ได้ค่ะ ขนงัวขนผักขนผลไม้เนาะผู้ใดอยากได้คันนี้ไปทำกิน ไปวิ่งรถร่วมคันนี้นะน้องดาวบอกเลยว่าโปรโมชั่นออกรถเพียง ห้า บาทเท่านั้นจ้ะพี่ขาไปเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ นะคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด กันเลยจ้าอ่ะเห็นบอสตาไฟใหญ่โตของรีโวของเขาค่ะ มาพร้อมตาไฟ multi-reflector เนาะมีหลอดฮาโลเจนพร้อมค่ะ สัญลักษณ์โลโก้โลโก้รีโวแบบนี้อ่าโลโก้ toyota แบบนี้นะคะ และที่สำคัญเนาะคันนี้นะคะ สีแสบตาสะดุดตามากๆเลย และที่สำคัญค่ะจดทะเบียนลงเล่มให้เป็นตู้ทึบและสีส้มเรียบร้อยแล้วจ้า อ่ะ มาเบิ่งกันต่อที่สำหรับล้อคันนี้นะคะ บอกเลยเนาะว่า ล้อกับงามเซลกับงามบอละบอละอ่ะฮะคันนี้นะคะมาพร้อมกับยาง Bridgestone มาพร้อมกับฝาครอบล้อโครเมียมแบบนี้นะคะอ่างามงามค่ะงามอีหลีงามอีหลอค่ะ และที่สำคัญตาไฟมาด้านข้างกับรถเลย เออ มาขยับมาเบิ่งกันต่อค่ะสำหรับคันนี้นะ ตู้ทึบสีส้มสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ที่สำคัญนะใส่ของได้หลายค่ะ เปิดได้หลายค่ะบ่แม่นว่าตู้หลอกๆบ่แม่นตู้ของเล่นได้นี่บ่แม่นตู้ของเฮียหน่อยได้นี่มันเปิดใส่ได้อีหลีได้นี่ เปิดได้ได มันเปิดแนวใดเราแบบทีนี้ เปิดยังไงอะ เอออ๋อ เปิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงอันนี้ออกอะ เขาต้องเปิดฝั่งนี้ก่อน อ๋อ เปิดแนวนี้นี่เองเออ เออฮ่า ฮ่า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 เปิดได้แล้วจ้ะที่สำคัญนะคะ ไอ้ยังก่อเขาเอิญ แม็กไลเนอร์ค่ะ ใช้งานกันอีกยาวๆค่ะ ตู้ทึบนะคะ ใช้งานกันแบบว่า ยาวๆไปจ้ะเออเจ้าของเก่าดูแลดีคือยังนี่เด้อน่าจะบอธรรมดานะคะ ไปไปเบิ่งฟังก์ชันภายในตัวรถกันต่อดีกว่านะคะสำหรับรีโวสีส้มคันนี้เออบ่ปิดแม่นเดี๋ยวปิดบ่ได้นะจ้าไปมาเบิ่งฟังก์ชันภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะอ่าสำหรับคันนี้นะคะบอกแล้วนะว่าเป็น Hilux Revo สองจุดสี่ เจเนาะและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเบาๆจากผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทที่สำคัญ ออกรถเพียง ห้า บาทค่ะไอ้จ๋าออกรถ ห้า บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเอาคันนี้ไปเลยอยากได้ไปส่งของส่งผักส่งหยังก็ตามแต่เอาคันนี้ไปเลยโอ้โหทำมาหากินได้แน่นอนจ้ะสำหรับสีส้มคันนี้มามาเบิ่งฟังก์ชันภายในของเขาค่ะเครื่องเล่นเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เอ ยู เอ็กซ์ แฟลชได้เชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับแอร์นะแอร์อัตโนมือนะคะแอร์อัตโนมืออยากให้เย็นให้น้อยปั่นได้ปรับไปได้จ้ะเกียร์ธรรมดาห้า speed นะคะอ่าและที่สำคัญค่ะบอกเลยว่าเลขไมล์ป๊อดหน่อยหน่อยคักหน่อยโพดหน่อยโพดนะสำหรับคันนี้เลขไมล์หน่อยอีหลีจ้ะเลขไมล์นะของเขาอยู่ที่เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันกว่ากิโลหนึ่งหกหมื่นสองพันเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรวาซานปาติโท ปาติโท เลขปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์หกหมื่นกก โปรโมชั่นก็ดี เอาไปเฮ็ดทำมาหากินก็ได้คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีค่ะออกรถห้าบาทค่ะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นจ้ะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ตอนเดียวตู้ทึบนะคะสนใจจองมากับน้องดาวได้เลยคันนี้นะบอสันกับแคปหน้าจอมาได้เลยน้องดาวกับรถคันนี้นะคะอ่ะศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้าค่ะย้ำกันอีกครั้งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ค่ะโปรโมชั่นออกรถห้าบาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทต้องคันนี้เลยต้องเอาไปทำมาหากินนะจ๊ะสำหรับคันนี้เมื่อนี้น้องดาวและรีโวคันนี้ก็จะขอโตล่าไปก่อนเด้อค่ะขออนุญาตไปล่ำสิ่งก่อนเบิ่งสุดแม่นะฮักโบราณนะคะอ่านะคะมื่อนี้น้องดาวขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ